สวัสดีครับผม เดี๋ยวครูจะมาบอกเทคนิคในเรื่องของการ ขับรถกลับรถยูเทิร์นใต้สะพานนะครับ เป็นรูปคล้ายๆตัว S เลยนะครับ ขับยังไงจะได้ไม่หลุดโค้ง จะได้ไม่อันตราย จะได้ไม่เฉี่ยวไม่ชน ถ้าโค้งซ้ายนะครับ ถ้ามีเส้นด้านซ้ายให้ไต่เส้นทางด้านซ้ายแล้วต้องชะลอความเร็วด้วยนะครับ ไม่เข้าโค้งจนเร็วเกินไปเดี๋ยวเบรกไม่ทัน ถ้าโค้งขวาก็ไต่เส้นด้านขวานะครับ นะสำหรับมือใหม่นี่สำคัญเลยนะครับ พยายามอย่าใช้คันเร่งเวลาเข้าโค้งนะครับ แม้จะเป็นโค้งนิดนึง ก็อาจจะทำให้เราหลุดโค้งได้ถ้าเราใช้ความเร็วเกินไปนะครับ โค้งขวาให้ไต่เส้นด้านขวานะครับ ให้ชิดด้านขวานะครับ ถ้าโค้งซ้ายให้ชิดทางด้านซ้ายนะครับ แต่ต้องไม่เร็วเกินไปนะครับ ข้อสำคัญไม่ขับเร็วเกินไปเวลาเข้าโค้งนะครับ ให้ช้าๆนิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าช้าจนเกินคันหลังอาจจะบีบแตรไล่ได้นะครับ แต่มือใหม่ไม่เป็นไรครูอนุโลมนะครับ ให้เราช้าๆไว้ก่อนจะปลอดภัย คันหลังอาจจะบีบแตรไล่ก็ ฟังเสียงบีบแตรเขานิดนึงนะครับ กดดันนิดนึง แค่เสี้ยววินาทีผ่านช่วงนั้นได้เราก็ ปลอดภัยแล้วครับ แต่ถ้าเราไปใส่คันเร่งเยอะไปขับเร็วมากอันตรายเราเฉี่ยวชนขึ้นมามันไม่คุ้มนะครับ เสียเวลาด้วยนะครับ เวลาซ่อมรถเวลารอประกันก็จะเสียเวลาด้วยรถก็ไม่ได้ใช้งานกว่าจะซ่อมเสร็จก็ช้านะครับ เป็นเดือน แล้วก็ทำสีออกมาบางทีก็ไม่เหมือนเดิมอีกนะครับ รถของเรานะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ